ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง I am Neemo เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ที่เห็นนีถืออยู่นะคะ ก็จะเป็นกล้วยหอมนะคะ วันนี้ไม่ได้พาทุกท่านไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าจะชวนมาทำไอศครีมกล้วยหอมดับร้อนกันค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมวันนี้นะคะ เราใช้เป็นกล้วยหอม4ลูกนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ ก็จะใช้เป็นเม็ดกลมๆแบนๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอัลมอนด์นะคะ ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปค่ะ แล้วก็ไม้เสียบนะคะ วันนี้ได้ใช้เป็นไม้เสียบหมูปิ้งแทนนะคะ เพราะว่าไม้เสียบไอติมหาซื้อไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ เราจะลองทำเป็น2แบบดูค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ